ครับคุณผู้ชมครับมิสเตอร์ซิโซกลับมาอีกครั้งนะครับเทปนี้นี่น่าสนใจมากเลยทีเดียวครับเพราะได้พบกับ3ผู้ที่เคยให้ผ่านการสัมภาษณ์มาแล้วนะครับตื่นเต้นมากแต่ละคนที่สวยขึ้นสาวขึ้นหล่อขึ้นหลุมขึ้นนะครับนี่เรื่องจริงนะครับมันมาพบกันพร้อมกันดีกว่าครับสวัสดีครับลุงสีปารมาส์ป้าฟอยครับเป็นไงครับวันนี้ถ้าคนที่เคยดูเทปเก่านะครับที่เห็นอยู่ที่ขอบจอนี่เป็นไงครับแตกต่างกันเยอะไหมครับ เพียงแค่ไม่กี่นานนะลุงนะจับเทปได้ที่เราออกคุยกันนี่ถึงตอนนี้เนี่ยไม่ถึง4ี่เดือน5เดือนไม,ไ,มไม่เกิดนั้นไม,ไม่เกินนั้นเล่าย้อนนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมจําลุงสีได้ไหมครับคนที่อะไรนะภรรยาจองจองวัดไปแล้ว <C oughs> ปอคอยรู้ไหม <C oughs> นะครับวันนี้มันมันเผาเต็มที่นะครับลุงสีตอนนั้นเป็นโรคโรคตับนะครับแล้วก็ฉีหนูฉีอ่าแล้วก็ไปโดนฉีหนูด้วยคุณหมอถึองขนาดว่าอะไรนะบอกบอกแฟนว่า กลับไปบ้านพักผ่อ,อนก<ป>่อนกลับไปบ้านพัก่อนจองวัดได้เลยความหมายนะครับแล้วก็วันลุ้งึ้นไปใหม่หมอเขาถามบอาแกมาด้วยเรออ่าผมจาได้ผู้ชมลองดูสภาพลุงศรีน,น,นี่นีโชว์โชโชว์ความแข็งแรง่อยส <laughs> ิลุงฉีลุงศีเล,ล,ล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าเอาช่วงส <laughs> เดือนมานี่ยมีคนจดจำศรีเยอะมากเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นพระเอกประจำซิเซลเลยอ้าวจริงๆนะป้าปะลัดประพไปไหนเนี่เขาจะพูดถึงเคสลุงศรี รู้สึกมันดีขึ้นยังไงบ้างหลังจากสามเดือนนี้ร่างกายก็สมบูรณ์ทํางานได้การเกษตรได้ดีทํางานได้แล้วนะ้แลวโอ้คุ้มหรือจะคุ้มเลยตอนนี้ตากแดดก็ทำงานได้แล้วครับผมโอ้ผมดีใจจริงนะคุณผู้ชมมีเรื่องเผานะครับไม่ทราบว่าลุงศรีรู้ไหมว่าภรรยาลุงศีไปเผานะครับเขาบอกว่ามีวันหนึ่งลุงศรีเล่าให้ฟังอีกเลยดีกว่าไปห้องน้ำแล้วตะโกนออกมาว่างไง จำกูไม่ได at ้นะจำไม่ได้จำไม่ได้ลุงศรีพูดว่าไอ้ต anyway> ีน้อยกลับมาทํางานได้อีกแล้วใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องที่แบบว่าอย่ามองข้ามนะครับคุณผ hm ู้ชมคืออย่างนี้ครับอ๋อพี่ตั้งชั้นโซ่ขเล่าให้ฟังนะครับจากประสบการณ์ชีวิตป้าะมัดป้าคอยด้วยไหมนะครับคำว่าสามีภรรยาเนี่ยนะครับเราไม่ได้ชวนกันพูดทะลึ่งเนาะแต่บางครั้งคาว่าสมรชถภาพหรือคําว่าอะไรลังศรี อย่าอายกันเนาะเรื่องมัินตียมก็สําคัญนะป้าเนาะเรายังยังเป็นปูถทุชนอ <Business. S 1> นะ่ะเนาะถามว่ามันมันมีคนหนุ่มหลายคนได้ป้าปารลามัสเขารเรียกว่าอะไรสี่สิบห้าสิบมันเ็าเรียกว่าน้องชายไม่ทํางานอ่ะมันเครียดนะป้านะยึงลุงว่าไหมผู้ชายเราะนะมันมันมีความความค<อ>ิดดีนะ <Rab S 1> ครับคนไหนหัวลอกก็เอออายุยืนอ่าใช่ครับใช่ลุงว่าเรื่องนี้สําคัญไหมสาคัญมากสำคัญนะ สำคัญน,นะครับคุณผู้ชมอันนี้เราไม่ได้พูดว่าชักจูงให้ไปในทางผิดแต่เนื่องจากว่าลุงศรีได้บริโภคลิมูมูยแล้วนะ,นะครับการทางานคลิมมะมูยเนี่ยนอกจากฮอร์โมนมันปรับไปแล้วนะครับป้าไปช่วยบํบาบัดโรคแล้วเนี่ยมันทาให้ระบบต่างๆของร่างกายเราดีขึ้นระบบเลือดดีขึ้นระบบหัวใจดีขึ้นเมื่อเลือดดีขึ้นผู้ชายอย่างอื่นก็ดีตามปมา้าธรรมดเป็นไง ซื้อให้แฟนทานก็ก็ได้นะครับนี่นี่คือสิ่งเป็นเป็นที่เราใช้ประจาอยู่แล้วแ่อ๋อครับผมนี่เป็นสิ่งที่ทางเราภูมิใจนะครับว่าวันนี้ลุงศรีกลับมามาชีวิตที่ดีกว่าเดิมสิ่งเนาะดีกว่าก่อนป่วยด้วยคือจากที่ว่าหายป่วยแล้วสมรรถนะกับดีกว่าเดิมด้วยเนี่ยดีใจไม่ลุงดีใจนะครับก็ยังบริโภคดืมมะมวยไม่ขาดเนาะนะครับและปาะัาจุบั้ล่ะครับเห็นว่ามีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์แล้วดื่มไมมะมวยแล้วได้อะไรกับร่างกายตัวเองบ้างก็ ้วาทำงานได้ก็ไม่เมื่อยไงเดี๋ยวนี้ไม่เมื่อยใช่ไหมครับเมื่อก่อนนี้รู้สึกว่าทำอะไรนิดหน่อยก็ต้องหยุดก่อนอ๋อครับกระชากกระเช้าไปเรื่อยเลยครับผมอีกคนหนึ่งครับคุณผู้ชมครับป้าพลอยครับถ้าใครจําเทปแรกของป้าพลอยได้ป้าร์มะทเคยเห็นป้าพลอยไหมก่อนหน้าที่ดื่มดิมมูมอยู่อยู่ใกล้ป้าพลอยไหมอยู่บ้านอยู่ใกล้ไหมไม่ไม่ไม่เกล้แล้วเคยเคยรู้จักกันมาก่อนไหม ไม่เคยรู้จักรู้จักคนละบ้าน,นรู้จักกันพอซิโซ,ซนะยันขออนุญาตเล่าเล่าให้ปาา้าลมัดฟังนะป้าพลอยเป็นสเก็ดเงินเมื่อก่อนนี้นใช่ไหมครับป้าพลอยะนะคะร,ะรับป้าลมัดรู้ไหมลุงสีสเก็ดเงินเนี่ยมันเป็นโรคทางการแพทย์ที่รักษาไม่หายนะนะ <I S 2> <ๆ>ครับมันคล้ายๆงูสวัดรอเปล่าาใช่มาใช่ไหมบ้านเราเรียกงูสวัดด้วยนะถึงขนาดครั้งหนึ่งเคยพูดว่าถ้ามันพันรอบเอวเนี่ยงูสวัดแต่มันมันร้อนร้อน มันเป็นเรื่องของเชื้อรานะครับประเภทหนึ่งนะครับเริ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นสะเก็ดเงินสะเก็ดคัมป้ารู้ไหมก่อนหน้าก็หายอย่างนัันนะก่อนหน้าผมจะเจอป้านะครับผมมีโครงการนี้มานานป้าละมมาคนเป็นสะเก็ดเงินไม่มีทางหายเลยเพราะว่าผมเคยมีน้องของเพื่อนนะลุงสีเป็นเขาเรียกอะไรเป็นยังเป็นนุ่มหนุ่มอยู่เลยเป็นมัยรุ่นอยู่เลยแต่เป็นสะเก็ดเงินเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับอะไรป้ามันจะเป็นแผลเป็นเป็นสะเก็ดขึ้นตามตัวใช่ไหมครับผิวหนังจะลอกใช่ไหมครับแล้วมันรู้สึกเป็นไงป้าร้อนใช่ไหม มันไม่ร้อนจะไม่คันแต่มันแดงขึ้นทั้งตัวนะครับไปไหนก็แบบแต่ก่อนมันขึ้นเต็มหน้าเต็มหน้าเลยนะครับผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยภาพที่นายวีทีอาคงจะขึ้นป้าวันที่ไปสัมภาษณ์ที่สำนักงานใหญ่ตรงีตอนนั้นในป้ายังมียังมีรอยแผลนะครับเปิด้องก็มีขาหน้ามีอมแดงขึ้นมันแดงครับ แล้วตอนตอนนั้นมันมันมีการทรมานไหมคบป้าระหว่างที่เป็นสเก็ตเงินนเี่ยมันก็ไม่นั่นก็ไม่เจ็บไม่อะไรแต่มันแดงแดงแล้วก็เป็นสเก็ตตามนี้ตามตัวเนาะแดงตามนี้ตามตัวนนคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะให้ทางกล้องนะครับลองโครสที่ป้าพลอยนะครับกินกินได้นอนหลับเลยนะครับตอนนี้เนี่ยอาการทุกอย่างดีขึ้นหมดเลยป้าดีขึ้นแต่มันแดงเนี่ยนะครับเหลือเป็นแค่ผื่นขึ้นเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับขึ้นแดงขึ้นน้อยน้อยนับจากวันนั้นถึงวันนี้ป้าดื่มไปแล้วแค่ประมาณสามเดือนเนาะจ้ะ นะครับก็หยุดอีกช่วงหนึ่งไม่มีเงินจะซื้อแต่อครับอันนี้ถือว่าเป็นความผิดของผมแล้วกันนะครับก็คือว่าห่างหายจากป้าไปเนาะจริงๆแล้วป้าอุงศรีป้าป้าป้ารามาการทําธุรกิจร่วมกับซิสเซอร์เนี่ยนะครับมันขยับเป็นสามขั้นตอนนะครับก็คือบริโภคเองแล้วนะครับถ้าฟังอาจารย์ผู้ดีเดี๋ยววันนี้ผมจะช่วยสอนนะครับวิธีทําไงให้เราได้บริโภคฟรีจากเป็นผู้บริโภคมาเป็นผู้บริโภคฟรีนะครับฟรีนี่ไม่ยากเลยป้านะครับก็คือว่าเราแค่มองว่า ที่เป็นผู้ป่วยใกล้เราเ,เราเอาความจริงใจไปให้พ่อป้ายากไหมป้าลมัดยากไหมเอาความจริงใจไปคุยกับเขาว่าสมมติเราคุย5คนเนาะเขาเชื่อ3คนเนี่ยนะครับป้ารมัดรู้ไหมว่าเรานอกจากได้วิทยาทานแล้วนะเนี่ยการที่เราเวลาเขามีออเดอร์ซื้อเนี่ยมันจะมาทําให้ป้าได้บ,บรบโน์พวกรีนะครับเป็นขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่3คือสําหรับคนที่จะทำเป็นธุรกิจนะครับคนที่ประสบความสาเร็จกับธุรกิจของเรา <c oughs> มีเยอะนะลุงน้องนัดจําได้ไหมเอาก,ก็มีหลายคนแล้วนะว่ามีหลายคนครับ เขาบอกว่าก่อนจะมาหาตาเนี่ยับไม่เชื่อบ้านนอกเราเนาะเขาบอกว่าแพงับผมแล้วทีนี้จะซื้อก็ไม่มั่นใจต้องมาถามตาก่อนตาก็แนะนําให้ไปซื้อกับไอ้โสอ๋อครับแต่ไม่ได้จาหน่ายเองอ๋อครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตาจริงๆล้วจะซื้อที่ใครก็เหมือนกันนะครับแต่ถ้าสมมติลุงสีเนี่ย <c oughs> เขาเรียกว่าอะไรเอาใจเป็นวิทยทานให้ แล้วก็เรามีรหัสอยู่แล้วเนาะเวลาเขาซื้อนเนี่ยเราไม่ไปเอาคอมมิชชั่นจากเขาเลยระบบการตลาดของเราเนี่ยเขาเรียกว่าเราแผนการจ่ายกัน hmm. นะครับเขาจะมี p ีวมีคะแนนให้ <Yeah. S 1> อย่างน้อยที่สุดลุงศรีก็ได้เป็นพวกฟรีหรือถูกกลง <Okay. S 1> ผมอยากแนะนาไปนี้มากกว่านะครับเพราะว่าการที่จะทำธุรกิจขายตรงให้ได้ผลในะปารมาุบั mm. มันต้องมีเวลาแล้วก็ตัวเราเองต้องมีการฝึกฝนนะป้าเนาะอยู่เฉยๆให้คนเดินมาซื้อของมันเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็อยากจะฝากบ,บอกลุงสีเนาะถ้าให้พูดเรื่องว่าความดีของริมะมุยเนี่ยมั่นใจไหมมั่นใจมั่นใจแล้วสมมุติว่ามีผู้ป่วยเดินมาหาลุงสีลุงสีกล้าบอกเขาไหมว,ว่ามันดีไงบอกบอกได้เนาะนเราลองให้เขาฟังได้ได้ครับแล้วป้าธรรมะล่ะสมมติมีคนป่วยเนี่ยสมม,มติอป้าธรรมะคุยกับลุงสีแนะนำคุยเข้าไปป้าพลอยบอกได้ไหมแค่นั้นเองอครับ่นั้นเองก็บอกไปหาน้องนัทถูกต้องครับนั่นคือการทํางานที่ถูกต้องเลยนะครับป้าธรรมะ ไม่ใช่หมายว่าเราต้องเก่งต้องพูดเป็นวิทยกรได้เราถึงจะเขาเรียกว่ารวยไม่ใช่ครับการทํางานในธุรกิจขายตรงเนี่ยคือเราใช้ดีเราบอกตอ่อเนี่ยกักยังพูดเขามาถามว่าตุมา่มหายตอนหนึ่งนะเนาะมาถามหายแบบไหนกินยามิดมุย้แแมย,ยแ,นะลแล้วก็กินน่ะเขาก็เลยมาซื้อน้ำใยปีดเออคนที่ซื้อน่ะไปกรุงเทพด้วยกันอ่ะบอกกัามาซื้อเบิดสองขวดก็ว่าครับผมเขาก็ไม่มีเงินคือกัน กขาว่าดีรักของผัวกินก็ว่าดีเขาว่าเก็บแอบกินไปแอบกินทองป้าใช่ไหมก่อนหน้าเทปนี้ผมเล่าให้ฟังเนาะได้มีการคุยกับลุงจนงป้าละมัดลองคิดดูนะคือเวลาเราไปแนะนําใครเนี่ยอย่าไปคิดว่าเราเอาของไปขายเขาลองคิดว่าป้าละมัดเป็นญาติของลุงจนงลุงจนงเป็นเก้ามาสิบกว่าปีตาตาบอกว่าคิดเห็นใจเราเนี่ย จะตายมั้งไม่ตายมั้งแล้วมีคนมาให้เราแล้วเราหายเราดีใจแล้วก็นเลยแนะนํำเขาใช่ครับนั่นคือการเริ่มต้นเข้าสู่ธุรกิจซิสเซรลแบบง่ายๆค,<ะ>คืออยาใถ้าเราเขามีซีิตพื้นขึ้นมาอย่างเรา,เรา,าเโอ้โหประโยคนี้ของลุงสีเนี่ยผมเชื่อว่าคุณทอมนะครับได้แปลปังเป็นแปลเป็นภาษาอังกฤษจะต้องชอบมาก หลักการเริ่มต้นง่ายๆของทุ้ชมอ,อย่างที่ลุงศรีพูดนะครับใช่ก็ว่าลุงศรีจะตายเมื่อจะพูดลุงศรีบอกว่าครับการเริ่มต้นธุรกิจซิสเตอร์อย่างง่ายคืออยากให้ผู้ป่วยม,มีชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนอย่างเราหลักการง,ง่ายๆแค่นี้เองปารมาศนะครับถือว่าถือว่าเราก็สําเร็จมาขั้นหนึ่งแล้วใช่ครับลุงโอ้โหวันนี้แทนที่นะครับมิสเตอร์ซิสเตอร์จะมาให้กำลังใจลุงศรีปารมาศป้าพลอยป้าทั้งสามท่านเชื่อไหมครับว่าทั้งสามท่านกลับให้กําลังใจมิสเตอร์ซิสเตอร์อย่างผมนะครับว่า นี่คือสิ่งที่มิสเตอร์เซอร์พยายามที่จะบอกต่อไปทุกที่นะครับป้าว่าอยากคิดว่าธุรกิจเซอร์ทำยากเอาแค่ว่าเราบริโภคแล้วดีนะครับแล้วเรากล้าที่จะบอกต่อเอาความจริงบอกนะป้าธรรมะเนาะผมมาจ้างแอบจ้างหรือเปล่าไม่ได้มีการจ้างนะครับเอาความรู้สึกจริงๆบอกต่อนะป้าพลอยเนาะอย่างป้าพลอยเนี่สวยขึ้นจริงนะครับจากวันแรกที่เห็นเนาะวันนั้นเนี่ยป้าพลอยเพิ่งเขาเรียกว่าผมจําได้เลยเคสนี้ผมผมจะจําคนสวยแม่น ป้าพลอยเริ่มดื่มวันังคารอ่แล้วผมมาสัมภาษณ์วันเสารนับนิ้วกันได้3วันป้าพลอยสเก็ตแห้งแล้วก็สวยขึ้นนะครับแต่วันนี้ป้าสวยกว่าวันนั้นอีกหน้าตาผ่องใสขาวนะครับเดี๋ยวพ่อลุงสีพี่ชายมผมนะครับผู้ชมครับหายป่วยแล้วเนี่ย ตีน้อยกับมาวิ่งรอบคลองได้นี่นะครับแล้ววันนี้มาแบบมาตีใหญ่นะครับเนี่ยนะครับ <c oughs> ก็ฝากไปด้วยนะครับคุณผู้ชมอ่ะลุงสีให้ฝากอะไรสมาชิกนะครับหรือคนที่กํลาลังตัดสินใจลังเลละล้าลังว่าเอ๊ะจะลองกินดีไหมลุงสีลองพูดซิว <จะ S 1> ่าจะให้ผู้ชมลองรับทานดูว่าตีนมุมมุยได้ดีจริงไหมครับเด<ต>ี๋ยจะให้ลองดูครับผม ปาลมาทมีอะไรฝากไม่ไม่ลองก็ไม่รู้นะโอ้โหคาพูดได้คนใหมแล้วนะได้คนใหม่ไปไหนมาตานี้ต้องเช็ดบ้านล้างถ้วยอารมณ์ดีแกะเปิดเพลงด้วยอ๋อครับอจริงนะคะสุขภาพดีไปดูไม่เชื่ออารมณ์ดีด้วยงนี่ระวังนะลุงอย่าไปเผอไปนอกบ้านน่ะไม่จะาทดสอบความฟิตไม่เอานะไม่เอานะเราต้องครอบครัวเข้มแข็งนะป้าป้อพอยครับป้อพอยมีอะไรฝากครับ มีอะไรลครับผมเอาสมมติว่าผู้ป่วยกําลังแบบสองจิตสองใจก็พอจะมีอะไรให้เขามั่นใจว่าลท้ิมูมูยเราดีฤทธิมูมูย็กินแล้วก็มันก็ดีครับผมจ้ะนะครับกินแล้วก็หายขึ้นก็ว่าจะซื้อขวดแถมขวดอย่างได้เยอะๆด้ยอย่างรอ่านี่ต้องฝากไปที่คุณเจนิเฟอร์นะครับอ่าต้องฝากไปที่ผู้เลหานะครับคิดว่าวันนี้มีข่าวดีนะครับมีตังเ่ยแต่ซื้อ เดียวๆอะเนาะเพรือว่ากินว่าแถมเนี่ยกันอยากมาซื้อเองคุณจไดิพัวใจดีเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังหน้าเวทีนะครับว่าใจดีไงนะครับก็วันนี้ครับคุณผู้ชมสำหรับเทปนี้นะครับก็เป็นการเขาเรียกว่าติดตามประเมินผลนะครับทั้งสามท่านที่ได้ทานมาแล้วเนี่ยก็เห็นกับตานะครับเพราะฉะนั้นบริโภคด้วยปัญญานะครับอยากซื้อหาด้วยคารมวันนี้ได้เห็นกับตาแล้วว่า B e f o r e และอ f t e r นะครับก่อนและหลังบริโภคเป็นอย่างไรไม่เสียใจเลยจะซื้อยาให้ผมอตากิน ผมผิดคนละคนเลยจ้ะสามประโยคนี้เนี่ยผมประทับใจมากเลยนะครับไม่เสียตังค์ใจเลยนะครับปาลมัตวันเทปแรกสัมภาษณ์บอกว่าเงินในบ้านมีพอมีพอดีเลยเนาะจับได้มามมีพอดีเลยนะครับพันเขาดด้วยอ่าแต่ว่าเออแสดงว่าแม่ทีมเราอ่ะเขาเรียกว่าอะไรใจดีนะครับมีเงินเพียงแค่พันเทั้งหมดซื้อยาให้ลุงศรีนะครับแล้ววันนี้เป็นไงได้กลับมาแล้วไม่เสียใจเลยนะภูมิใจภูมิใจและคุ้มด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือจาก เสียงจริงนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเก็บข้อสงสัยไว้นะครับจริงอย่างไรนะครับโทรเข้ามาที่โทรศัพท์หรือจะโทรหาลุงรีปรมารตป้าอ่อยได้นะครับก็ฝากไว้ครับบริโภคด้วยปัญญานะครับอย่าซื้อหาด้วยคารมซิสเซอร์เราเป็นของแท้แน่นอนครับพบกันใหม่แล้วก็ไม่รู้เนาะครับผมไม่ลองไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราพูดถึงลิมูมุยดังๆพร้อมกันได้ไหมลิมูมุยมูมุยพบกันใหม่เทปหน้าครับ